บวกกับเพน่าด้วยล็อกซี่เล่น fight เก่งนะครับ
อย่าไปกังวลครับ ดึงมา1ตัวฮะ ได้บางๆมาครับอิกกี้เอลสุเงี้ย เอลสุจะต้องเล็งไว้ครับ เพราะฉะนั้นโอไฟต้องหาจังหวะเอลสุเล็งให้ได้ เล็งและเผลอจับมาฆ่าก่อนจบ
เอาล่ะมาดูกันครับเกมสุดท้ายครับ
เกมสุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับ Reverse Sweep มา
ดูกันครับ ผมว่าดีทั้งคู่ดับมันทั้งคู่นะครับ เกมสุดท้ายฮะที่จะวัดกันว่าแชมเปี้ยนในรายการนี้จะเป็นทีมใครนะฮะทีมอะไร เรนอีสปอร์ตกับ V Gaming ฮะ Grand Final ครับ
ไทยกับเวียดนามนะครับ championship point ของบุรีรัมย์7 e-sport อยู่ตรงหน้าครับ เงินรางวัล 13 ล้านบาทครับ ในรายการของ Arena of Valor International Championship 2021 ฮะ รออยู่ครับ
นะจริงๆ draft เพน่าก็อย่างที่รู้กันแหละครับว่ามันเป็น draft ที่ซ้อนจังหวะเอลสุได้ดีนะครับ แล้วเพน่ามีข้อดีอย่างหนึ่งเวลาเจอ fighter เยอะครับพี่ครับคือถ้า
ครับ
fighter ถมเข้ามาแล้วปิดเขาไม่ได้ fighter คนนั้นไม่ค่อยได้ออกนะครับเพราะจะโดน CC ของเพน่าสวนครับ
นกบินป้องแป้งป้องแป้งนะครับ
โดน slow โดนนู่นนี่ฮะแล้วอย่าลืมว่าเพน่ามันทำให้ทีมตายยากนะครับ
โอ้เนี่ยมาลีครับมาโยนใส่ไว้ก่อนนะต้องยอมเคลียร์ช้ากว่านิดนึงครับ ในช่วงแรกของบุรีรัมย์
โอ้จะบุกเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ยเดินสูงมากครับ
จะบุกครับ
แล้วไปหาดีฟ็อกเอ็นเลยครับ
โอ้โดนเวทนะครับเนี่ย
นี่ก็มาเหมือนกันครับทักทายครับ
ลากออกทันไหมฮะไม่น่าทันนะ
ไม่ทันครับ
ไม่ทันครับโดนหนึ่งหลุมครับ
ช้าไปไม่เป็นไรครับ
ครับผม ให้เกมมาทรงๆไว้แหละนะครับผม นี่ครับไป2หลุมครับ เวเนสตาร์ทช้านะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ดีแหละนะครับแต่ว่า มันรู้ดีครับว่าต้องพยายามจะไปคุมตัวอบิซอลนะครับไม่ได้ไปเล่นเซเนเนลแหละดูท่านะครับ คู่นี้วัดกันเยอะครับฮองเจดีกับทิฟฟอเซนนะครับ
ครับผม
น่าจะต้องดูแลตัวเองกันเยอะเลยนะคู่นี้
ใช่ครับ เพราะว่าทุกอย่างไปข้างหน้าหมดเลยครับ ทั้ง 2ทีม
ครับผม
ยกเว้นตัวของ KSA ที่จะยืนติดตัวของดีฟ็อกครับในเกมนี้
โอ้เดินสู้บนนะครับ
เฮ้ย
เดินสู้บนมาครับโอ้แล้วเจอครับ
แล้วเขางัดใส่นุกก่อนครับฮิวสวนครับยกไม่โดนฮะ
เนี่ยครับข้อดีเพน่านะครับ
บายครับสกิดก่อนครับ เอาตังค์ให้กับตัวของดีฟ็อกฮะ
ครับ ผมว่าเกมนี้ถ้าดีฟอกรวยนี่เล่นสบายขึ้นมากนะครับ วัดกันที่เงิน carry แหละฮะตอนนี้นุ้นเป็นคนเก็บเซเนเนลนะครับ
ไปครับ
รีบเก็บรีบเคลียร์ครับรีบเก็บรีบเคลียร์เลยลงล่างต่อฮะ
เปิดวันยังไม่เวล4ครับ
ครับผมด้วยการที่โดนตัดไป2หลุมนะครับ ช้าหน่อยแต่ไม่เสียผมว่าโอเคกว่าที่จะเดินเข้าไปฝืนแล้วเสียนะครับ เพราะฝั่งนู้นต้นเกม damage แรงนะ
โอไฟครับเป็นคนรับเหมือนเดิม
เนี่ยเราลิเตอร์ไม่ค่อยชอบเลยครับไปอุ้ยรับเต็มครับรับเต็ม อุ้ยเจ็บ
โอเคครับ
ครับโอ้1,500 แล้วนะครับ
ปลดล็อก 1,500แล้วครับ ไปรับได้ในเกมนะเบิร์ดอบีหลงครับและดูครับรูดมานี่ไม่ตาย
อ้าวเบิร์ดอาบีโดน
ไม่ได้ไม่เป็นไรครับอย่าไปรีบฮะ
ครับทำให้เขาเจ็บนะครับโอ้ยเลยคาเฟนี่โดนไล่มาเลยนะครับ2ตัวนะครับเพน่ากับคาเฟนี่กำลังเดินลงมาฮะ
เฟิร์สวันนะครับมาครับโอ้แต่คาเฟนี่ครับ ต้องเดินผ่านตรงกลางครับแล้วเขากำลังจะได้มังกรเฟิร์สวันจะฝืนไม่ดีหรอกอุ้ยได้ด้วยเฟิร์สวันเอาดิเอาดิเอาว่าความมั่นใจมาว่ะ
ครับ เอ้ยโอ้ โอ้โอ้สวยสวย ทำดีครับทำดีเวนอมบอกเลยไม่เสียเลือดจะเสียเลือดเยอะครับเขาเหมือนจะเอานะครับอยากเอาครับ
เนี่ยเขามาป่าแล้วครับอย่าไปเบอร์ใบกับเขาฮะ ดีฟอลเอ็นไม่ได้มาด้วยนะครับ
รีฟ็อกเอ็นฟาร์มฟรีครับฝั่งนู้นก็จะเอา dark แต่เขาเอา dark ชาร์จแต่ข้อดีอย่างที่ว่ามีเพน่าครับก็เสียได้นิดหน่อยแต่เลือดจะเต็มกว่านะครับจะได้กลับไปคุม object นะครับ กับการ VGM เขาจะเสียนะครับ เสียเลือดอะไรอย่างงี้นะ
ดีฟ็อกเพิ่งสไลด์มาโอ้โน
ไวมากครับเผลอไม่ได้เดินผิดเหลี่ยมอะ
เนี่ยเขาโถมมาเลยครับ
มันทำให้ red buff พอดีด้วยนะครับ
ใช่ฮะโอ้แล้วเขาไปเปิดใส่ครับแล้วดูครับเขาเล่นตามสไตล์ครับจังหวะนี้ครับเสียไปอีกหนึ่ง
โอ้ยเขาเอานะ โอ้ไปลองเล่นกับเขาครับเขาเอานะครับเขาไม่เลยรออยู่แล้วนะครับเขา
ใช่ครับ
burst แรงนะครับ
นี่เขามาหมดเลยครับแล้วมาในเลนที่เอลสูอยู่ด้วยครับ
โอ้ไปเดินผ่อนเกมนิดเดียวครับเอาจับครับ
ได้ไหมลูดมาเอาฟิกครับเก็บเลยฮะ
เอาตายครับอ่ะสวยอยู่ครับได้คืนบ้านแต่ด้านบนครับด้านบนครับ
โอ้แล้วดูเงินดีดแล้ว
เลี้ยงมาฮะเงินดีดกลับมาครับ
ไอ้ฮะ
โอมาลิสมานะครับอันตรายครับ
ใช่ครับ ต้องระวังครับโอ้นี่ยิงโดนด้วยฮะต้องถอยแล้วครับตอนนี้
โอ้ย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 
แล้วเขามีอีกหนึ่ง stack นะยังไงก็ต้องถอยสุดครับ เสี่ยงไม่ได้ครับดีฟ็อก
อ่ะ มาเคลียร์ครับมาเคลียร์ครับโอเคทำให้เกมมันนิ่งไว้ครับ แต่อันตรายนะอย่างที่ว่าครับชะล่าใจนิดเดียวครับคิดว่าเขาไม่เล่นนะครับเขาเล่นแน่นอนนะครับ
นี่เขาเดินคุมป่าอย่างเดียวเลยฮะ
อาจจะต้องระวังครับเรื่องนี้ฮะ เพราะอย่างที่เห็นว่า damage เขาไม่เบานะครับย้ำอีกครั้งนะแล้วเขาเข้าไวนะแต่ละตัวมี mobility ทั้งนั้นนะครับ
ใช่ครับพุ่งเข้ามาแทงไวมากแล้ว เราต้องยื้อไปถึง late ให้ได้ฮะและเฟิร์สวันกับโอไฟยืนไหวครับ
ครับผม โอ้โหข้างบนวัดกันครับ
หิวไว้ครับหิวไว้
นะประเด็นคือเวเลสเขาโดนทำให้ช้านะครับดังนั้นจะเป็นปัญหาของบุรีรัมย์ในตอนนี้นะครับ นะเวเลสโดนปวดอยู่นะครับ เนี่ย เคลียร์ไปครับ ลดความเสียหายครับตอนนี้ฮะผมว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ VGM ได้เปรียบแน่นอนแหละนะครับ ตอนนี้บุรีรัมย์ต้องใจเย็นนะใจเย็นกว่านี้ครับ
แล้วดู โอ้เทเดนี่ออกมาเป็นอาชิมี่ด้วยครับ
ครับผม
นี่ฮะ red buff มานี่เขามาเดินคุมแล้วครับ
ครับยังไงเขาพยายามเวทอยู่แล้วนะครับ
นี่ฮะเราต้องเข้ามาช่วยเฟิร์สวันครับ
ครับ พยายามเสียให้น้อยนะครับอ่ะดีหน่อยครับ
ใช่ ปล่อยเขาฟรีๆไม่ได้ครับ เนี่ยแต่เขามาซ้อแตะตัดป่าตลอดครับ
ครับเขาต้องทำอยู่แล้วนะตามความที่เขาได้เปรียบต้นเกมนะครับ โอ้แล้วแม่นครับ
ตอนนี้ครับ
อ่ะฝืนเคลียร์ได้ดีนะครับยังไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมากนะครับ
อีก10 วิครับ
อ่ะจะเป็นช่วง5นาทีครับช่วงเวลาสำคัญแหละที่ VGM น่าจะเก่าแบบว่าบุกสุดแล้วนะครับ5นาทีเนี่ยครับขึ้นบนแล้ว
เฟิร์สวันโอ้โหเฟิร์สวันลงล่างครับ
ข้างบนอันตรายมากนะครับ
ครับยังไงก็ต้องถอยแล้วครับตอนนี้อยู่หลังป้อมก็ไม่ปลอดภัยครับเขาจะเอาแน่ฮะ
โนโนะกำลังมาซ้อนครับ
และเฟิร์สวันไปฟาร์มครับ
โอ้เคจะฝืนนะฮะ
โอ้ no นี่ครับตัดแล้วครับตัดเคสเอครับต้องยอมปล่อยครับและเขาฝืนมาเขาฮิวได้ครับเฮ้ยนูนูมาครับแล้วดู
โอ้โนโนะครับ
damage เขามากกว่าครับเจเอจะยืนเหนียวอยู่ครับดูครับล็อกซี่โอไฟมาแล้วเฟิร์สวันมาแล้วไปให้ถึงครับไปให้ถึงป้อมยังอยู่ครับแล้วเขาฝืนมาครับเก็บไม่ได้ครับโอ้แล้วกดกระโดดหนีครับแต่เฟิร์สวันครับเอ้ยไปโอไฟจับครับแล้วเฟิร์สวันเก็บ
หนากว่านะครับ ล็อกซี่กำลังมาครับ ปั๊มยังอยู่ปั๊มยังอยู่ แข็ง จับ
kill ได้
โอ้ไฟไม่รีบจับนะครับ
โอ้ยเลือดน้อยเลือดน้อยครับตรงนี้แต่ว่าเขาจะรอเล่นเขาจะรอเล่นครับเขาจะรอเล่นครับ
เขาจะเอานะครับ โอ้ระวังครับระวังครับ
อุ้ยดีครับขอบคุณที่ไม่เดินข้างหน้าไปมากกว่านั้นฮะ
โอ้เขากำรอเลยครับยังดีครับเมื่อกี้ครับทางตัวของ VGM ก็รู้ว่าเขาต้องเข้าสุดนะครับ แต่นี่ฮะถึงแม้ว่าจะเจ็บครับมีลิโป้ครับ ตอนนี้เขาต้องทนนะครับ ต้องทนถึงเวลาที่จะ มีของกันมากกว่านี้นะครับ เนี่ยผมเมื่อกี้เสียวจริง
ใช่ครับ
หลอนมากโอ้ข้างล่างก็เดินกันดุจัดครับนี่ฮะล็อกซี่ต้องรีบเคลียร์ครับเดินออกครับ
โอ้แต่เบิร์ดบีนี่ก็ตามเดินตามติดเลยนะผ่านกลางเกมไปได้
ฮะ
ผ่านกลางเกมไปได้นี่ โอ้ยโอ้ยขอบคุณมังกร โอ้โห
บีเลือดครับ
มังกรผู้เล่นคนที่6ของบุรีรัมย์ครับ
ขอบคุณที่ปาดให้ฮะ
ไม่งั้นนี่เบิร์ดจะมาแล้วนะฮะ
ครับ รอครับรอครับ
เขาจะกดเลื่อนเหรอครับ ไม่ให้กันบ้านง่ายๆฮะ
เห็นโผล่กลางครับรีบเคลียร์บนก่อนฮะแล้วเล่นเซนติเนลครับ
มาแล้วครับ เนี่ยเราเข้าป้อมเขาลำบากมีเอลสูครับยิงจากระยะไกลอยู่
ครับผม fight นี้เรียวมามี Curse Dagger แล้วนะครับฆ่าโอเวอร์ไฟได้นะต้องระวังนะ เนี่ยเขาพยายามมาบีบให้ล็อกซี่เดินช้านะครับรู้ว่าล็อกซี่เป็นปัญหากับเขานะครับ ตอนนี้ลดความเสียหายครับรอครับ
ใกล้เคียง
ความใจเย็นนะ
ผ่าน5 ทีแล้วรีฟ็อกมีสปินมีแข็งอยู่นะครับ
ครับ
ต้องอย่าเดินหลุดฮะ โอ้โหแล้วข้างล่างนี่คือเขามารอย้ำโอไฟเลยครับ
รีบเคลียร์บนครับ
อ้าวยิงไม่ได้ยิงคีปครับ นี่กดอันติแต่นี่ครับเข้ามาครับรอจังหวะยก2ครับและยิง
โอ้
skill ไปครับ
โอ้พี่ต่อครับ
แต่ว่าเขาเคลียร์ creep สำเร็จฮะ
ครับตรงกลางครับตรงกลางครับบอลบันโดนครับ
โอ้ยโดน2คนครับวงไห่กับตัวของเบิร์ดครับไปฮะ
โอ้รับสองไปครับ
เดินล้อมกลับมาครับโอ้ไฟโดนแทงอยู่และยกสวยครับจังหวะนี้และลากครับได้1ตัวเบิร์ดตายฮะ
โอ้โอ้โอ้ สวยแลกกันไปครับ
กลับไปบนกลับไปวนครับ
ครับไม่เสียฟรีนะครับยังเป็นสถานการณ์ที่ดีแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอก late game บุรีรัมย์ได้เปรียบอยู่นะ เพราะฝั่งนู้น late game fighter เล่นยากนะครับ
ยิงไปครับตอนนี้
ทนครับทนครับฝืนเคลียร์ครับทนไว้ครับ
หนาวครับหนาวครับ
เพราะถ้าทนได้ครับผมว่ากำไรมารอบหน้ามาแน่นอนนะครับ โอ้ยโอ้ยฮานฮานฮาน
ใส่งัดใส่เคสเอครับอุนุครับเลือดน้อย
ตรงนี้ยากหน่อยครับ
อุนุไม่มี flicker เปิดแบบ ฉับไวนะครับ
ครับผม ต้องใจเย็นนะต้องใจเย็น
8 นาทีแล้วด้วย
เพราะฝั่งนู้น late game พวก fighter จะเข้ามาปิดอะไรค่อนข้างยากนะครับติดเวเลสติดเพน่านะติดล็อกซี่นะครับ แล้วคาเฟ่จะเล่นง่ายนะครับ
ลิโป้อยู่ข้างล่างครับต้องลองเบิร์ดเอลวีครับ
แต่เดี๋ยวนี่เหนียวป้อมมากเลยนะป้อมยังไม่แตกนะครับ8 นาที แต่โฮลี่ดากอนมาแล้วครับเขาก็ต้องบีบสุดๆเลยครับ รีฟ็อกตอนนี้ขาดอีกชิ้นหนึ่งจะได้พอเข้าไปบวกได้บ้างนะครับ
ไปครับ5คนครับ
เอาให้สู้นะสู้นะตรงกลางครับ
เอาตรงกลางครับได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ลิกเตอร์ไหมนิดเดียวครับได้หานไหมได้หานครับโอ้แล้วไฟครับเดินไปจะจับครับแต่เขา
ตาย อุ้ย
flicker เขาเดินหลบเข้ามาลิส อ้าวแล้วตรงนี้โอ้คนเดียว
โอ้ย แต่ต้องไปรับ wave ครับโอเคครับด้านบนป้อมแตกครับ
ข้างบนแตกครับ
โอ้เหมือนจะไม่ค่อยคุ้มฮะ
ได้แค่คนครับ โอ้แล้วไฟครับ
โอ้เขาเอาตายน่ะ
นั่นเนี่ยฮะเขาเดินมาแล้วครับ
ครับเดินไล่แล้วครับ
ดูครับยิงมายิงมาครับโอ้โหไฟครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ
เฮ้ยสวยสวยสวย
เดินมาเฮ้ยมาลิสสวัสดีครับดีฟอกยิงอัดหน้าปั๊บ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 ครับแล้วยิง
ครับครับ
ulti มาโอ้โหที่ดีแล้วเก็บมาลิสได้ครับเพลินไปหน่อยครับแต่เฟิร์สวันครับไปดวลอยู่กับตัวของกวงไห่โอ้แต่ด้านขวาเบิร์ดเอลบี
โอ้โห ตรงกลางครับ ครับดวลยากครับ ฮะ
มาครับแต่ว่าด้านซ้ายครับและงัดไปครับได้มารูดได้ดี ไปแล้วครับตอนนี้ฮะไปป้อมซ้ายไปป้อมซ้ายครับเฟิร์สวันเดินมาครับฮิว
โอ้ โอเคครับไม่เสียฟรีครับแล้ว Dark ครับ Dark อยู่ไอฟินิตอยู่ครับ ไอฟินิตได้นะครับโอ้ยแต่ฝั่งนู้นอันตรายอยู่นะครับอ๋อลิปโป้ไม่มี Conqueror ครับ
โป้ไม่มี Conqueror แต่เบิร์ดเอลบีอยู่ตรงกลางครับฮิวไหมเคสเฮิวไหม
โอ้ยอันตรายอยู่เหมือนกันนะ อันตรายอยู่เหมือนกันนะ
งัดแล้วและหัวกวหายครับกวหายมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเขาเอาครับแล้วกระโดดใส่ดีฟ็อกเอ็นเลยครับพยายามจะเอาให้ได้ครับโอ้แล้วเบิร์ดเอลบีมานุนุมางัดใส่ก่อนครับต้องยอมทิ้งดักสเลเยอร์ครับ
โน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  โอ้ไฟมาครับเราใช้เข้า Conqueror ไปแล้วนะครับมีโอกาสสูงนะครับเพน่าฮิวขึ้นได้นะครับ แล้วเราคุม objective ใหม่นะครับเพน่าฮิวขึ้นได้ครับ นี่ครับอ่ะเขากดดันเลือดไปเรื่อยครับต้องกลับมา คุมจังหวะเกมกันใหม่นะครับตอนนี้ก็ฝั่งบุรีรัมย์ ผมให้ขึ้นเคิร์ดเกอร์ใหม่ใช่แล้วครับอุโนนุยกสูงมากครับ
เฮ้ยนู โอ้ยแล้วมีคนเข้ามาครับกระโดด flicker หนีครับฮาน
มาเลสไม่เสีย flick ด้วยนะครับ
เอาครับดันป้อมกลางครับ
โอ้ยเบอร์บีเบอร์บี ข้างขวาครับเฟิร์สวันยังอยู่ซีขวาเหมือนกันนะครับฝั่งนู้นเปิดตัวของอินฟินิตแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือรอแหละอย่าให้เสียนะครับ
อย่าให้เสียดีฟ็อกฮะ
คือทีมเราห้ามเสียนะครับ อ่ะอินฟินิตครับอาจจะต้องยอมไปก่อนครับตอนนี้ครับ ดาบแดงมาแล้วพรทูเดย์ฮะเริ่มแรงแล้วนะครับตอนนี้เขาอยากจะรีบปิดเกมแล้วนะครับ เขาไม่อยากเล่น late game ครับ
ภาพเฮ้ยเฉียวนิดเดียว
น่ากลัวครับ
มันหลบได้สวย
รีบเคลียร์ครับรีบเคลียร์ครับโอ้ไฟรออยู่ครับรอมาลิสเผลอนะครับ เขาเคลียร์แล้วครับเล่นต่ำเลยครับไม่รีบนะครับรอ build wave ก่อนนะครับ set wave ก่อน
ยิงผ่านครับ
อ่ะปล่อยเวเลสโผล่บนครับ
โอ้จะไปปิดเฟิร์สวันครับชัดเลยฮะ
โอ้ โอ้โอ้
โอ้แล้วเขาเพิ่งเคลียร์ creep ครับเฟิร์สวันยังไงก็โดนฮะหนูอย่าครับอย่าต้องทิ้งครับ
โดนนะนะ โดนต้องทิ้งแล้วต้องทิ้งครับต้องทิ้งครับ คุมจังหวะใหม่ครับเฟิร์สวันครับ
เฟิร์สวันอาจจะต้องยืนกับเพื่อนให้ได้มากกว่านี้ครับ
ฮะ เขาจับจังหวะ split เฟิร์สวันตลอดเลยครับ เดินไปเคลียร์ครับตรงนี้รีบดันเคลียร์ออกก่อนนะครับไม่งั้นจะมีปัญหาการเลนกลางว่าเฟิร์สวันตายนะครับ
โอ้แล้วดูครับเขาดันบนครับลิโป้
ข้างบน wave เข้าครับ ต้องกันกลางนะครับโอ้โหเลนฟินิตเข้าครับดีฟ็อกเจ็บครับ
ฮิวเริ่มไม่ทันแล้วเคสเลย
ครับฝั่งนู้นก็แรงนะครับแทงยิงนะยิงครับ
เนี่ยเขา ฝืนยิงครับ เฮ้ยลิโป้ยังอยู่พุ่มนั้นนะมีใครรู้ไหมน่ะ
น่ากลัวครับน่ากลัวครับเราจะเดหามุมยิงแล้วครับ ยังดีที่เคลียร์ได้ครับ
โอ้แล้วเขาไปดันขวาทำ wave ก่อนเลยครับเฟิร์สวันไม่อยู่แวบเดียวเท่านั้นนะ
ครับ เขาอยากได้กลางนะแต่ที่ยังดีที่กันกลางได้นะครับอ่ะยังลดความเสียหายได้อยู่นะครับ เงินต่างกันประมาณ 1,400 ถึง 1,500 โกนะครับ นิ่งๆกันไปรอดูทรงคุม objective กันใหม่ครับได้ลุ้นกันนะครับเกมนี้
ใช่ครับ
ผมว่าโอเคอยู่นะครับอย่างที่บอกไปครับว่าเราต้องรอ late นะ
รอดีฟ็อกรูดครับ
ครับ
ขอแค่เขาเข้าไม่ถึงดีฟ็อกในจังหวะแรกพอฮะ
แค่นั้นเลยครับ ยังเหนียวป้อมกลางอยู่
และเหนือสิ่งอื่นใดเราต้องคุมพุ่มให้ได้ก่อนนะ
ครับ แล้วก็ต้องวางเรื่อง split นั่นแหละครับฝั่งนู้นเขาดักรอเรา split นะครับ โยนไปครับฮีลไปฮะ แต่เขาพยายามจะดึงทางฝั่งตัวของบุรีรัมย์ให้เดินมาเล่นออกเกินแม่น้ำนะครับเนี่ยเขาพยายามดักคืนแม่น้ำนะครับ โอไฟมาครับจะเล่นแล้วครับ เบิร์ดบีอยู่ไกลครับ
ตอนนี้เราตรงเกินไปครับ เฮ้ยแล้วดูเบิร์ดครับโอ้เบิร์ด
ดักลึกจัดครับเขาจะลองเช็คดูว่าจะมีใครอยู่กันป้อมไหมนะครับ ไม่มีนะครับต้องมีคนส่งกลับไปกันแล้วครับเขาจะบีบเอา object แม่ก็ป้อมกลางนะครับ
โอ้แล้วดีฟ็อก ulti ยังไม่มาครับ
ครับเฟิร์สวันก็อยู่ตรงนั้นครับ
เอาเฟิร์สวันครับ ยืนไปยืนมา
เคลียร์กลางได้ด้านบนไล่ออกมาได้ครับแต่ว่าโอ้ Holy Dragon ตรงนี้คนจะต้องยอมเสียครับ เป็นครั้งหนึ่งที่เสีย Holy Dragon ไปนะครับแล้ว VGM อยากจะใช้ buff นี้มากๆในการบี้บุรีรัมย์ให้ปิดเกมนี้ให้ได้นะครับ เนี่ยโดยเฉพาะป้อมกลางเนี่ยครับอยากได้มากครับ
ใช่ครับเดินมาแซะหลายรอบแล้วนะครับ ตอนนี้บุรีรัมย์ ยืนตั้งรับอย่างเดียวฮะ
ครับต้องรอก่อนโอ้ย
เฮ้ยกระโดดจะเอาครับแต่ว่าฮวงไห่เห็นแล้วว่าเขาเข้าครับแล้วเขากระโดดใส่เหมือนกัน
ต้องใจเย็นๆนะครับ อันตรายมากครับเมื่อกี้
แต่เขายังไม่เสีย flicker มี flicker 4เลยนะแต่เราเสีย sprint เสีย
ครับผมเขาไม่ได้ใช้ด้วยครับ
flicker แล้วครับ เจอเบิร์ดแอบบีครับกระตุกแต่ตอนนี้ของเขา
ครับ
กันเยอะแล้วนะฮะแล้วเขาได้ป้อมกลางอยู่ได้
ครับ ต้องปล่อยแล้วนะครับ ฝั่งนู้น buff เยอะครับต้องมาโซนตัวของแถว object แล้วนะ แล้วเผื่อตรงนี้ก็จะไม่สู้ด้วยนะครับตรง Infinite คงไม่สู้นะครับ ยากครับ อาจจะจับคนมากันตรง Infinite แทนนะครับแต่ว่าฝั่งนู้นยืนกันระวังตัวมากครับตรงนี้ เกมวัดความใจเย็นอีกครั้งหนึ่งครับฝั่งบุรีรัมย์อีสปอร์ต
เนี่ยผมสังเกตว่า ดูตัวของกวงหายนี่เขาแบบไม่ค่อยไปเคลียร์ creep ในป่านะครับเขาดันเลนก่อนครับ
ฮะ คือเขาเน้นดันก่อนแหละนะครับแล้วก็ค่อยจับตัวนะดันแล้วก็จับตัวนะครับ ตอนนี้ รอเล่นวัดไฟครับคุณผู้ชม นะครับเอาจ้าเอ๋เจอฮานครับ
เจอได้โอ้โหแต่ว่าเพื่อนข้างหลัง
เพื่อนอยู่ไกลมากครับ
น้อยไกลมากครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ซ้ำไม่ทันนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ้าวแล้วเขาจะเปิดครับจะสู้ครับอย่ามั่วครับบอกแล้วอย่ามั่วครับเขาเข้ามาครับกดเกราะครับโอ้แล้วเอาฟินิชช่วยแทงด้วยครับโอ้แล้วดูวาง skill ของเขาแรงฮะรีเบิร์ดเอลบียังไม่มานะครับ
น่ากลัวมากนะเมื่อกี้ถ้าเบิร์ดแอลบีอยู่มีตายหนึ่งตัวนะครับมีโอกาสตายสูงครับ
โอ้พลังในการไถออกไปนี่ไม่เยอะด้วยครับนี่เขาเอา fighter สู้เลยครับ
เห็นโลครับเห็นเจ็บครับอ่ะตีป้อมนอกครับ กลับมากันกันต่อครับผม
ยืนเป็นก้อนแบบนี้นี่เขากระโดดเข้าสนุกเลยนะ
นะ
และตัวของดีฟ็อกยิงได้ทีละตัวครับ
อุ้ยโดนดีฟ็อก 2 เม็ด
เบิร์ดอยู่ด้านซ้าย
นะมันฮีไม่ทันเหมือนกันนะครับบางทีนะครับ <laughs> แรงนะครับเอลสุอิกกี้นะอยู่ในช่วงที่มันแรงจัดมากแล้วนะครับ
ใช่ครับ
นั่นแหละ
จะเสีย skill กับการเคลียร์
แต่ต้อง
creep หมดฮะ
หาจังหวะเล่นก่อนที่เขาจะได้ poke ด้วยนะครับต้องเคลียร์พื้นที่ต้องเลาะพื้นที่เขาออกด้วยนะครับ อ่ะกอสเซเยอร์มาครับวัดจังหวะกอสเซเยอร์ฮะ วัดหน้าไฟตรงเลยครับ
โอ้มาแล้วก็อตเลเยอร์
โอ้ยกัสเลเยอร์ครับ แล้วไอตัวนี้นี่ จะปล่อยให้เขาก็ไม่น่าจะดีด้วยนะครับ ไม่น่าจะดีครับ โอไฟมาแล้วครับโอไฟมาแล้วครับรอเหยียบหาจังหวะครับเคลียร์พื้นที่ครับแต่ก็เซเยอร์เขาก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับเขาดึงจังหวะกันอยู่นะครับ เขาไม่รีบครับเขาไม่รีบ
เอาแล้วปลดล็อก
เห็นเลือดอยู่ครับเห็นเลือดอยู่ครับ
ขั้นที่6แล้วครับ
ครับผม
ยังไม่ต้องเข้าไปรับในเกมก็ได้ครับมันยังอยู่ในเกมฮะดูเกมก่อนครับ
ดูเกมก่อนครับ
ดูแข่งก่อนครับ
เบิร์ดบีกะเหลี่ยมครับผม เดินดูจังหวะนะครับโอไฟ ยังรอเดินดูพื้นที่อยู่นะครับต้องระวังเขาจะโถมนะครับ
ต้องทนให้ไหวต้องทนให้ไหว
เสียจับครับ เสียซีดีจับไปครับผม เวเลสกำลังเดินมานะครับเบิร์ด LB แวะเข้ามาเขาจะอ้อมนะเขาจะอ้อมนะครับเขาจะอ้อมนะครับ
เบิร์ดเอลบีมาแล้วนะครับตอนนี้ครับและนูนูครับไปเจอเบิร์ดเอลบีครับและเข้าไป
ดักเบิร์ด LB ครับ
skill ใส่ครับแล้วเขาพยายามจะหนีครับจังหวะนี้เฟิร์สวันครับจับได้ครับไอฮอกทีดีโดนอยู่โอ้ยแล้ววิ่งไปใส่ครับแล้วดันซ้ายต่อทันทีครับตอนนี้ก็อสเลเยอร์สวมเลยครับบุรีรัมย์สวม
สวยอยู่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  ก๊อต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  ก๊อตได้ก๊อตได้สวยสวย
สวบมาแต่เขาจะฝืนเหมือนกันครับจังหวะนี้เอาแล้วกวงไห่กดคอนเคอร์ครับแล้วไปเช็คพุ่มด้านซ้ายมือแล้วเขารอจะยิงรอจะยิงยิงปั๊บครับ
ก๊อตง่ายก๊อตง่ายก๊อตง่าย
skill ใส่โอ้ยดีฟ็อกได้แล้ว
สวย มา
มาแล้วก๊อต
ได้โอกาสครับได้โอกาสครับ
โอ้ย
โอ้โหยังดีที่เมื่อกี้เดินเข้าไปไล่ครับทางตัวของฮานนะครับดิสฟอกเซนโดนไล่ไปครับตอนนี้ขั้นที่7ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ครับผม
ไหลมาครับไหลมาก็สเลเยอร์ครับ ได้โอกาสการเล่นสวนคืนครับที่ตัวของเฟิร์สวันครับไปรับ wave ก่อนครับ
เอาครับรับเวฟขวาครับมาคุมก๊อตตรงกลางฮะ
ฮะ
รอไปรอไปครับเขายิงก๊อตครับ
รอดูครับนิ่งๆไว้ครับมีลิโป้สปิตตัวหนึ่งนะครับเวเลสต้องไปรอรับลิโป้นะครับ
เอาแล้วครับจังหวะที่เราจะไถได้ครับนี่ครับเก็บป้อมกลางมาจนได้ครับโอ้ไฟ
ครับ อย่างน้อยดึงเงินขึ้นนะครับดึงเงินขึ้นครับ
จับ ไหม จับไหม ไม่ต้อง
ใจเย็นอยู่ครับใจเย็นอยู่ครับเน้นป้อมครับเน้นป้อม
ไปเรื่อยเน้นป้อมไปเรื่อยฮิวไปเน้นป้อมฮิวไปเน้นป้อมฮิวไปเน้นป้อม
เขาเสีย set up ครับเขาเสีย set up ครับ
เอาแล้วฮะเอาแล้วฮะเขาโดนเจาะครับเขาโดนเจาะครับตอนนี้ตัวของเขาจะต้องฝืนทำยังไงเบิร์ดเอลบีไม่กล้าเข้ายิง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 ป้อมยิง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 ป้อม
เขาเสีย set up ครับ คอเคอร์ครับ คอเคอร์ฟรีครับคอเคอร์ฟรีครับ ลิโป้อติฟรี
ยิงป้อม
ลิโป้อติฟรี
คีบมาคีบมาเว็บมาข้างหลังครับไปใส่
เวฟมาครับเฮ้ยเบิร์ดอะไรพี่ ไหลเฮ้ยมาเล่นไม่ได้ตาย
บาเลตตายครับด้านขวาครับดิฟอกยิงดิฟอกยิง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 
เฮ้ย หัน ฟรีอยู่ ไปแล้วไปแล้วเว้ยไปได้เว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยได้แล้ว
ได้เอาไป แน่นอนแล้วแน่นอนแล้วไทยแลนด์ไทยแลนด์
มาแล้ว ใครจะมาก็มาไปเว้ยไปเลยเว้ยไปเว้ย
ยิงบาทและ AIC 2021ไปกับทีมบุรีรัมย์
ว้าว
ว้าว13 ล้าน
รีเวิร์สวีไว
ว้า ว
โอ้โหมาว่ะ
โอ้ย
ได้จริงๆ